เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งเลื่อนหนี เพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่ข่าวธรรมดา แต่มันคือข่าวที่ทั้งโลกกำลังกลั้นหายใจ มันคือภาพของผู้คนหลายพันชีวิตที่ล้มลงกลางถนน มันคือประเทศทั้งประเทศที่เดือดเหมือนหม้อไฟ มันคือคำถามตัวโตๆว่าอิหร่านกำลังจะถึงจุดแตกหักหรือยัง และที่สำคัญกว่านั้นคือ มีเงาของสหรัฐอเมริกากำลังขยับอยู่ข้างหลังแบบเงียบๆ เครื่องบินทิ้งระเบิดที่กาตาร์ข่าวลือ ข่าวจริง ข่าวปล่อย ข่าวปั่น ทุกอย่างปนกันมั่วไปหมด วันนี้โทนี่จะเล่าให้ฟังแบบเพื่อนเล่าให้เพื่อน ไม่อ่านข่าวให้ปวดหัว แต่จะค่อยๆ แกะ ค่อยๆ แงะ ค่อยๆ ดูว่าเรื่องนี้มันกำลังพาโลกไปทางไหนกันแน่ สวัสดีครับ ผมโทนี่เดียวคลิปนี้ โทนี่จะเล่าให้ฟังครับ ในรายการรวมมิตรข่าวเด่น เรื่องนี้ถ้าฟังผ่านๆอาจคิดว่าเออ ก็ประท้วงอีกแล้ว แต่ถ้าฟังดีๆ จะรู้เลยว่านี่ไม่ใช่การประท้วงธรรมดา แต่มันคือแรงสะสมของความอัดอั้นที่หมักหมมกันมานานเป็นสิบปี และตอนนี้มันระเบิดออกมาแล้วแบบตุ้มเดียว คนตายเป็นพัน ไม่ใช่หลักสิบ ไม่ใช่หลักร้อย แต่ทะลุ สองพัน ชีวิตเข้าไปแล้ว และตัวเลขนี้ยังไม่นิ่ง ยังไม่นับรวมคนที่หายไป คนที่ถูกลากขึ้นรถตู้ไปแบบเงียบๆ คนที่โดนยิงแล้วไม่มีใครบันทึกชื่อไว้ ข่าวจากหลายสำนักพูดตรงกันว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในอิหร่านตอนนี้ มันหนักที่สุดในรอบหลายทศวรรษ หนักกว่ายุคประท้วงเล็กๆ หนักกว่ายุคเศรษฐกิจแย่ แต่มันคล้ายกับบรรยากาศก่อนการปฏิวัติใหญ่ในอดีตมากๆ ถนนหลายเมืองไม่ใช่แค่มีคนตะโกนโวยวาย แต่มีเสียงปืนจริง ปั้ง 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 มีรถหุ้มเกราะ มีทหาร มีตำรวจ มีหน่วยพิเศษออกมาคุมพื้นที่แบบไม่สนใจคำว่าเจรจาอีกแล้ว ฝั่งรัฐบาลอิหร่านเองก็ออกมาบอกว่า เฮ้ย พวกนี้ไม่ใช่ประชาชนบริสุทธิ์นะ เป็นพวกถูกต่างชาติยุยง เป็นภัยความมั่นคงของชาติ แต่คำถามคือ ถ้ามันเป็นแค่พวกถูกยุยง ทำไมถึงมีคนออกมาทั่วประเทศ ทำไมถึงมีคนยอมเอาชีวิตไปแลก ทำไมถึงมีภาพผู้หญิง ผู้ชาย เด็ก คนแก่ ออกมายืนต่อหน้าปืนโดยไม่ถอย นี่แหละคือจุดที่มันไม่ธรรมดา และทำให้สื่อต่างประเทศเริ่มตั้งคำถามแรงขึ้นเรื่อยๆว่า รัฐบาลอิหร่านกำลังจะเลือกทางไหน ระหว่างยอมผ่อนหรือจะกดให้จม และคำว่ากดให้จมนี่แหละ ที่ทำให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตพุ่งแบบน่าตกใจ เพราะรายงานจากหลายแหล่งบอกตรงกันว่า กองกำลังความมั่นคงไม่ได้ใช้แค่แก๊สน้ำตา แต่ใช้กระสุนจริง ใช้แบบเล็งระดับอกบ้าง ระดับหน้า บางรายงานถึงขั้นบอกว่ามีการยิงใส่ดวงตา ยิงใส่ศีรษะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง มันไม่ใช่การสลายการชุมนุมแล้ว แต่มันคือการปราบแบบไม่แคร์ภาพลักษณ์ และยิ่งปราบแรงเท่าไหร่ ความโกรธก็ยิ่งแรงขึ้นเท่านั้น เหมือนเอาน้ำมันไปราดกองไฟ แล้วถามว่าทำไมมันไม่ดับ ทีนี้พอภาพความรุนแรงมันออกไปสู่สายตาโลก ปฏิกิริยาจากต่างประเทศก็เริ่มมาเป็นระลอก สหรัฐอเมริกาออกมาพูดชัดว่ากำลังจับตาอย่างใกล้ชิด สนับสนุนสิทธิของประชาชนในการแสดงออก เสียงแบบนี้ฟังดูเหมือนประโยคสวยๆ แต่คนที่ตามการเมืองโลกมานานจะรู้เลยว่า ประโยคนี้มักเป็นสัญญาณเริ่มต้นของอะไรบางอย่าง เพราะทุกครั้งที่สหรัฐพูดคำว่า สนับสนุนประชาชน มันมักจะตามมาด้วยแรงกดดัน มาตรการคว่ำบาตรและบางครั้งก็ไม่จบแค่คำพูด หลายคนเลยเริ่มตั้งคำถามว่า หรือรอบนี้สหรัฐกำลังจะขยับจริง และจังหวะมันดันมาแรงตรงที่มีข่าวลือ ข่าวหลุด ข่าววิเคราะห์ ว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐ มีการเคลื่อนไหวออกจากฐานในตะวันออกกลาง โดยเฉพาะกาตาร์ซึ่งเป็นฐานสำคัญมากๆของสหรัฐในภูมิภาคนี้ พอข่าวแบบนี้ออกมาคนก็แตกตื่นสิ บางช่องพาดหัวเหมือนจะเกิดสงครามพรุ่งนี้แล้ว เครื่องบินกำลังจะบินไปทิ้งระเบิดเตหะรานแล้วหรือเปล่า แต่ถ้าเราดูให้เย็นลงอีกนิด จะเห็นว่าจริง ๆ แล้วมันยังไม่มีการยืนยันว่ามีคำสั่งโจมตีจริง ๆ สิ่งที่เห็นคือการเตรียมพร้อม การส่งสัญญาณ การโชว์กำลังแบบเงียบๆมากกว่า คือยังไม่ใช่ปั้งปั้งใส่กันทันที แต่เป็นแนวว่า เฮ้ย เรามีของนะ อย่าคิดว่าทำอะไรก็ได้โดยไม่มีใครมองอยู่ และการโชว์แบบนี้มันก็มีผลทางจิตวิทยามากทั้งฝั่งรัฐบาลอิหร่าน และฝั่งผู้ประท้วงเอง ฝั่งผู้ประท้วงก็อาจคิดว่า เฮ้ย โลกกำลังมองเราอยู่ เราไม่ได้สู้ลำพัง ฝั่งรัฐบาลก็อาจคิดว่าถ้ากดแรงไปอีก อาจมีเรื่องใหญ่ตามมา ทีนี้สิ่งที่น่ากลัวจริง ๆ คือถ้าทั้งสองฝั่งไม่มีใครยอมถอย และอารมณ์มันพาไปหมด มันมีโอกาสสูงมากที่สถานการณ์จะไหลไปสู่ความรุนแรงขั้นใหม่ ไม่ใช่แค่ประท้วงกับตำรวจ แต่เป็นการแตกเป็นกลุ่มๆ การลุกฮือแบบควบคุมไม่ได้ และตรงนี้แหละที่สื่อหลายเจ้าบอกว่า บรรยากาศมันเริ่มคล้ายก่อนการปฏิวัติใหญ่ในประวัติศาสตร์อิหร่าน คือคนไม่กลัวแล้ว กลัวก็กลัว แต่ความโกรธมันชนะความกลัว และเมื่อคนจำนวนมากถึงจุดนั้น ต่อให้ใช้กำลังแค่ไหน มันก็หยุดยากมาก และนี่คือเหตุผลที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตมันพุ่งแบบไม่หยุด เพราะทุกครั้งที่มีศพใหม่ ความโกรธก็ยิ่งทวีคูณ กลายเป็นวงจรอุบาทที่ไม่มีใครเบรกอยู่ตรงกลาง และในขณะที่โลกกำลังจับตาอิหร่าน อีกมุมหนึ่งที่หลายคนมองไม่ค่อยออกคือ ผลกระทบระดับภูมิภาค เพราะอิหร่านไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว มันมีพันธมิตร มีกลุ่มที่สนับสนุน มีเครือข่าย ถ้าอิหร่านลุกเป็นไฟจริง ๆ มันไม่ใช่แค่ไฟในประเทศเดียว แต่มันอาจลามไปทั้งตะวันออกกลาง และตรงนี้เองที่ทำให้สหรัฐต้องขยับตัว เพราะถ้าปล่อยให้สถานการณ์มันหลุดมือ มันจะกระทบผลประโยชน์ของสหรัฐโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงาน เส้นทางเดินเรือ หรือความมั่นคงของพันธมิตรในภูมิภาค และทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมข่าวนี้ถึงไม่ใช่แค่ข่าวประท้วงธรรมดา แต่เป็นข่าวที่โลกต้องเงี่ยหูฟัง และเรายังพูดได้แค่ว่า ตอนนี้มันยังไม่จบ และมีโอกาสสูงมากที่มันจะหนักกว่านี้ ถ้าไม่มีใครยอมลดระดับความรุนแรงลง
พอเรามองลึกลงไปอีกชั้นหนึ่ง เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ภาพผู้ประท้วงปะทะกับตำรวจ แต่มันคือเกมอำนาจระดับโลกที่กำลังขยับกันอยู่แบบเงียบๆ เหมือนหมากบนกระดานหมากรุก ฝั่งอิหร่านเองรู้ดีว่าถ้ายอมอ่อนตอนนี้ มันไม่ใช่แค่เสียหน้า แต่มันคือการเปิดประตูให้ความไม่พอใจลุกลามไปทั่วประเทศ เพราะถ้าคนรู้ว่าออกมาประท้วงแล้วรัฐบาลถอย วันนี้ประท้วงเรื่องหนึ่ง พรุ่งนี้ก็จะมีเรื่องใหม่ตามมาไม่หยุด รัฐบาลอิหร่านเลยเลือกทางที่แข็งมาก แข็งแบบไม่แคร์เสียงด่าโลก เหมือนพูดไกลๆว่าเฮ้ย บ้านกู กฎกู ใครไม่พอใจก็อย่ามายุ่ง แต่ปัญหาคือโลกมันไม่ได้แยกขาดกันแบบนั้นอีกแล้ว ทุกอย่างมันเชื่อมกันหมด พอภาพความรุนแรงมันหลุดออกไป สหรัฐก็ได้จังหวะทันที เพราะอิหร่านคือคู่ปรับเบอร์ต้นๆอยู่แล้ว จะบอกว่าไม่คิดอะไรเลยก็คงโกหก สหรัฐไม่จำเป็นต้องยิงปืนสักนัดก็สามารถสร้างแรงกดดันได้มหาศาล แค่พูดคำว่าเรากำลังจับตาอย่างใกล้ชิด กับขยับกำลังนิดหน่อย แค่นี้ตลาดโลกก็สะดุ้งแล้ว ประเทศรอบข้างก็เริ่มคิดหนักแล้ว และนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมข่าวเรื่องเครื่องบินทิ้งระเบิดถึงถูกพูดถึงกันเยอะมาก เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ ไม่ใช่แค่เหล็กบินได้ แต่เป็นสัญลักษณ์ของคำว่าถ้าจำเป็นกูพร้อมนะเว้ย แต่ในโลกความจริง การจะโจมตีอิหร่านไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ไม่ใช่แบบอยากยิงก็ยิง เพราะอิหร่านไม่ใช่ประเทศเล็กๆ ไม่มีอะไรตอบโต้ อิหร่านมีทั้งขีปนาวุธ มีพันธมิตร มีเครือข่ายในหลายประเทศ ถ้าเปิดศึกจริงมันไม่ใช่ฉากเดียวจบ แต่มันคือโดมิโนที่ล้มต่อกันเป็นทอดๆ สหรัฐเองก็รู้ดีว่าถ้าพลาดแม้แต่นิดเดียว เรื่องนี้จะไม่จบแค่ข่าวใหญ่ แต่มันจะกลายเป็นวิกฤตระดับโลกทันที เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ มันเลยเป็นการขยับแบบกักๆ เหมือนยืนเอามือแตะปืน แต่ยังไม่ชักออกมา ยิงก็ไม่ยิง แต่ก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามรู้สึกหนาวหลังได้เหมือนกัน ฝั่งอิหร่านเองก็ไม่ได้อยู่เฉย ออกมาพูดแข็งใส่ทันทีว่าถ้ามีการแทรกแซงจากต่างชาติ จะตอบโต้แบบไม่ลังเล ซึ่งคำว่าตอบโต้ในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงยิงกันตรงๆอย่างเดียว แต่มันรวมไปถึงการใช้พันธมิตร ใช้แรงกดดันในภูมิภาค ใช้เกมยาว ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้สถานการณ์มันตึงมาก เหมือนเชือกที่ถูกดึงสองฝั่ง ถ้าใครเผลอกระตุกแรงเกินไป เชือกขาดแน่นอน ทีนี้กลับมามองฝั่งประชาชนอิหร่านอีกที คนที่ออกมาบนถนนเขาไม่ได้คิดถึงเกมอำนาจโลกหรอก เขาคิดแค่ว่าเขาอัดอั้น เขาไม่พอใจ เขาอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ และพอเห็นเพื่อนล้ม คนข้างๆโดนยิง ปั้ง ปั้ง ปั้งต่อหน้าต่อตา ความกลัวมันก็แปรสภาพเป็นความแค้นทันที จากประท้วงเรียกร้อง มันเลยเริ่มเปลี่ยนเป็นการต่อต้านแบบไม่ถอย ซึ่งตรงนี้แหละที่อันตรายที่สุด เพราะเมื่อการประท้วงหลุดจากกรอบการควบคุม มันจะไม่มีใครคุมเกมได้อีกแล้ว ไม่ใช่รัฐบาล ไม่ใช่ผู้นำการประท้วง และไม่ใช่แม้แต่ต่างชาติที่คอยจ้องอยู่ข้างนอก สิ่งที่หลายคนยังไม่ค่อยพูดถึงคือผลกระทบทั้งเศรษฐกิจ ถ้าอิหร่านยังเดือดแบบนี้ต่อไป น้ำมันจะเป็นยังไง ราคาพลังงานจะกระทบใครบ้าง ประเทศที่พึ่งพาน้ำมันจากภูมิภาคนี้จะเริ่มเครียดทันที และพอเงินพลังงานขยับ มันก็จะลากไปทั้งระบบ เศรษฐกิจโลกที่ตอนนี้ก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรอยู่แล้ว ก็จะยิ่งปวดหัวเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นข่าวนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องคนออกมาประท้วงแล้วโดนยิง แต่มันคือข่าวที่เชื่อมโยงไปถึงชีวิตคนทั้งโลกโดยที่หลายคนอาจจะไม่รู้ตัว และสิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณชัดเจนเลยว่าจะจบยังไง ไม่มีฝ่ายไหนออกมาบอกว่าโอเค พอแล้ว เดี๋ยวคุยกันดีๆ ทุกฝ่ายยังยืนกรานในจุดของตัวเอง เหมือนต่างคนต่างกำหมัดไว้แน่นแล้วมองตากันเขม็ง ใครจะเผลอปล่อยหมัดก่อน นั่นแหละคือจุดเปลี่ยนของเรื่องทั้งหมด และถ้าถึงวันนั้นจริงๆ โลกอาจจะไม่ได้แค่เห็นข่าวบนหน้าจอ แต่จะรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนนี้จริงๆ
ถ้าเราลองมองไปข้างหน้าแบบไม่เข้าข้างใคร ลองวางอารมณ์ไว้ข้างๆ แล้วใช้เหตุผลล้วนๆ สิ่งที่อิหร่านกำลังเผชิญอยู่มันมีฉากจบได้ไม่กี่แบบ และแต่ละแบบก็ไม่ใช่ฉากจบสวยๆ แบบหนังรักเลย ฉากแรกคือรัฐบาลอิหร่านกดทุกอย่างให้จมจริงๆ ใช้กำลังหนักขึ้นอีก คุมสื่อให้แน่น ปิดอินเทอร์เน็ตให้มืดสนิท ใครออกมาก็โดนรวบ โดนยิงปั้งปั้งปั้งแบบไม่สนใจเสียงโลก ฉากนี้อาจทำให้ถนนเงียบลงได้ในระยะสั้น แต่แลกมาด้วยแผลลึกมากในสังคม เหมือนกดฝาหม้อแรงๆ น้ำอาจไม่เดือดล้นตอนนี้ แต่แรงดันข้างในมันสะสม แล้ววันหนึ่งถ้าฝาหลุด มันจะหลุดแบบไม่มีอะไรหยุดอยู่ ฉากที่สองคือรัฐบาลเลือกถอยบางส่วน ยอมผ่อนคลาย ยอมคุย ยอมปล่อยบางคนออกมา เหมือนพูดว่า เฮ้ย ใจเย็นๆ เดี๋ยวคุยกัน ฉากนี้ฟังดูดี แต่ความจริงมันเสี่ยงมากสำหรับรัฐบาล เพราะถ้าถอยแล้วคนรู้ว่าออกมาแล้วได้ผล กระแสมันจะมาเป็นคลื่น ไม่ใช่คลื่นลูกเดียว และคำถามคือรัฐบาลพร้อมรับแรงกระแทกนั้นหรือเปล่า ฉากที่ สาม คือสถานการณ์ลากยาว ไม่มีใครชนะ ไม่มีใครแพ้ชัดๆ ถนนเดือดเป็นช่วงๆ คนตายเพิ่มทีละนิด โลกด่าทีละหน่อย สหรัฐกดดันเป็นระยะระยะ เหมือนแผลที่ไม่หายสักที อันนี้น่ากลัวเหมือนกัน เพราะมันทำให้ประเทศอ่อนแรงทั้งเศรษฐกิจ ทั้งความเชื่อมั่น ทั้งความมั่นคง และสุดท้ายฉากที่โลกกลัวที่สุดคือเรื่องมันลุกลามออกนอกอิหร่าน ถ้ามีเหตุอะไรสักอย่างที่ทำให้สหรัฐหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัดสินใจแรงขึ้นจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีโดยตรงหรืออ้อม โลกจะไม่เห็นแค่ข่าวประท้วง แต่จะเห็นแผนที่ความขัดแย้งที่ขยายวงทันที และตอนนั้นไม่ใช่แค่คนอิหร่านที่ซวย แต่ทุกคนอาจโดนลูกหลงหมด ทั้งเรื่องพลังงาน เศรษฐกิจ ความมั่นคง ทุกอย่างโยงกันหมด
ทีนี้ถ้าถามว่าณตอนนี้สหรัฐพร้อมปฏิบัติการแล้วหรือยังคำตอบแบบเพื่อนคุยกันตรงๆ คือยังไม่ใช่ แต่ก็ไม่ใช่ไม่พร้อม คือยืนอยู่ในจุดที่พร้อมจะขยับได้ตลอดเวลา ถ้าสถานการณ์มันพาไป และนี่แหละคือความตึงเครียดที่แท้จริง เพราะการที่ยังไม่ยิงไม่ได้แปลว่าจะไม่ยิง แต่เป็นการรอดูว่าอีกฝ่ายจะพลาดเองไหม จะเผลอทำอะไรแรงเกินไปหรือเปล่า ซึ่งเกมแบบนี้มันอันตรายมาก เพราะความผิดพลาดเล็กๆ อาจพาไปสู่เรื่องใหญ่โดยไม่ตั้งใจ และทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมข่าวผู้ประท้วงอิหร่านเสียชีวิตเกิน สองพัน คน ถึงไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่เป็นสัญญาณเตือนว่าสังคมหนึ่งกำลังจะถึงขีดจำกัด และเมื่อสังคมถึงจุดนั้น ต่อให้มีกำลังแค่ไหน ก็ไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์ได้ทั้งหมด สิ่งที่เราทำได้ในฐานะคนดูข่าวคือฟังอย่างมีสติ แยกข่าวจริง ข่าวลือ ข่าวปั่นออกจากกัน และเข้าใจว่าทุกภาพที่เราเห็นมีชีวิตคนอยู่ข้างหลัง ไม่ใช่แค่คลิปไวรัลบนหน้าจอ และนี่แหละครับคือเรื่องราวทั้งหมดที่โทนี่อยากเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ เรื่องที่ไม่ใช่แค่ไกลตัว แต่เชื่อมโยงกับโลกทั้งใบ สวัสดีครับ ผมโทนี่ รายการรวมมิตรข่าวเด่น ถ้าคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ เห็นต่างหรือเห็นเหมือน คอมเมนต์คุยกันได้เลย อยากให้โทนี่หยิบข่าวไหนมาเล่าแบบเมาส์มันๆอีก กดติดตามไว้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ